จะพามาเปิดวาร์ปสาวลาวที่เวียงจันทน์นะครับ ตลาดนัดสีหอม ไปดูกันเลย ร้านไอติมอะไรวะเนี่ย ขายกัน <laughs> ขายไงครับเนี่ย
ขายชานมค่ะ
ชานมอะครับ
ใช่
โหแสงสว่างมากเลยขาวมากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวปรับแสงก่อน แม่ค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อแอนนา
แอนนาครับโหขาวเกินนะเนี่ย มันแบบแสงมันเข้าอ่ะ ขอไอจีแม่ค้าหน่อยครับ แม่ค้ามีผัวยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
ไม่มีแฟนใช่ไหมโอเคครับ อันนี้ไอจีแม่ค้านะครับผม ขายมานานแล้วยังครับเนี่ย
หาก็ขายได้4 มื้อ4 วัน
4 วัน โอ้
แม่
นี่นะครับ ร้านชาไทม์ตลาดสีหอม เป็นสาวลาวเหรอครับ
แมน
อยู่เวียงจันทน์เลยครับ
แมน
อ๋อ แมน ขายแก้วละ20,000ก็คือประมาณ40 บาท อายุเท่าไหร่ครับ
22
ถ้ามีหนุ่มไทยมาจีบนี่จะชอบไหม
ได้หมด
ได้หมดเลยอ่ะ สเปคประมาณไหน
ตี๋ตี๋
ตีตีเหรอ
สูงสูงค่ะ
โอ้ ดำนี่ไม่ได้แล้ว <laughs> จบแล้ว
ได้
<laughs> จบแล้ว โอ้ ได้แล้ว นี่ครับ ชาขาวมากเลยอะ <laughs> ไม่ถึงชาเนี่ย นมข้างบนมันขาวเนี่ย <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบใจครับ ใครจะจีบนี่คือทักไอจีไปจีบได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เปิดรับทั้งชายไทย ชายลาว
แมน
โอเคครับผม ขอบคุณครับ แซ่บ เจอเป้าหมายนะครับผมทุกคนสามสาว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อบิ๋ม
ชื่อมี
ชื่ออะไรครับ มี
สวัสดีค่ะ ชื่อตุ๊กนะคะ
ตุ๊ด ชื่อตุ๊ด แต่ไม่ได้เป็น
ตุ๊กค่ะไม่ใช่ตุ๊ด
อ๋อชื่อตุ๊ก
อย่าเรียกผิดนะ
อ๋อ ขอไอจีหน่อยได้ไหมครับ ถ้ามีบ่าวไทยมาจีบ จะชอบไหมครับ
คิดโดนจัง
บ่าวไทยนี่สเปคบ่าวไทยประมาณไหนครับ
บ่มีสเปก
อ๋อได้หมด
แต่ แค่คนที่อยู่แล้วได้สบายใจ
นี่ได้อยู่ได้อยู่
แน่นอนบ่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
อ๋อ โอเคครับ ขอไอจีด้วยครับ
เดี๋ยว
ผมแบบโลภมากขอ3 คนเลยนะ นี่อยู่เวียงจันทน์เลยครับ
แม่น
อยู่เวียงจันทน์ ชอบบ่าวไทยไหม ถ้าบ่าวไทยมาจีบ
ชอบชอบ
<laughs>
ชอบทุกคน
โอเคครับ ขอไอจีด้วยครับ เอาหนีไปไหน
เขินน่ะ
เขินเขิน
คนนี้คนเวียดนะ
อ๋อ เอาเป็นคนเวียดนามเหรอ
ใช่ครับ
จริงเหรอ แต่พูดลาวได้
ไทยก็ได้
โอ้ ไทยก็ได้ด้วย
ใครก็ได้
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ นี้ อายุเท่าไหร่บ้างครับ
21
ใกล้ๆกันเลยอะ
จริงจริงเหรอ
22
22นะครับ เท่าไหร่ครับ
22เหมือนกัน
22เหมือนกัน ข้ามมาจีบที่เวียงจันทร์ได้เลยนะ
แมนขี่รถมาเลย
เดี๋ยวไปหาเอง
จีบติดแน่นอนขี่รถมาเลยจีบติดแน่นอน
เออ
ก็ทักมาจีบกันได้นะ ขอบคุณมากครับ ขอบใจครับ เจอเป้าหมายคนหนึ่งละ ค่อนข้างน่ารัก สวัสดีครับ ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
ได้นะ
โอ้สาวเราใจดีด้วยนะเนี่ย ชื่ออะไรครับ
คอน
คอน ชื่อคอน ชื่อเหมือนกันเลยอะ ผมชื่อไม้ <laughs> คอนไม้ไง <laughs>
แม่นอยู่อ่ะ
อันนี้มาเที่ยวเป็นสาวเวียงจันทร์นะครับ
แม่
อ๋อ อยู่เวียงจันทร์ ขอไอจีได้ไหมครับ อ๋อ โสดใช่ไหมครับ
อ๋อมีแฟนแล้ว
เฮ้ย มีแฟนแล้ว อ้าว ปิดคลิปไป แล้วถ้าแบบว่าชาวไทยจะมาฟอนี่ จะมาทักหานี่ตอบไหม
อ๋อได้ว่าเป็นอย่าง
ชอบหนุ่มไทยไหมครับ
ก็มักอยู่
อ๋อ แต่มีแฟนแล้วนี่ไปเลยเหรอ <laughs> โอเคครับ
ไปแน่โอเค
เดี๋ยวขอไปลงคลิปในช่อง DOM หน่อยนะครับ โอเค ขอบใจครับผม อันนี้ FC มีแฟนนะครับ
บ่มี
จริงหรือเปล่า
แพ้
ขอไอจีหน่อยไหมชื่ออะไรครับ
มีแต่เฟซจิม
อันนี้นะ ถ้าหนุ่มไทยทักไปจีบนี่จะตอบไหม
ตอบ
ชอบหนุ่มไทยไหม
โดย
สเปคหนุ่มไทยนี่เป็นยังไงบ้าง
หน้าตี
ดำอดแล้ว พี่ดำอดแล้ว ขอบคุณครับผม โทษนะครับ สาวเวียงจันทร์ใช่ไหมเนี่ย อยู่ที่เวียงจันทร์เลย
โดย
ขอไอจีได้ไหมครับ
ได้
ชื่ออะไรบ้างครับ
อันนี้ไผ่เด้อ
หมด
อายุเท่าไหร่ครับ
17
อีกนิดเดียวเอง <laughs> ถ้าหนุ่มไทยมาจีบนี่จะยอมตอบไหม
บ่ฟ้าวลงไปก่อน
อ๋อ
ตอบได้ตอบได้บ่ยิง
ถ้า โอเค ขอบคุณครับ ขอบใจมากครับผม
ไผ
จุดนี้สว่างมาก โอ้ มาสี่คนนะ สี่สาว ชื่ออะไรบ้างครับ
มี ปามี่ มีนู พิงกี้
พิงกี้ อายุเท่าไหร่กันบ้างครับ
17 16
ขอไอจีได้ไหมครับ หนุ่มไทยทักไปจีบนี่จะตอบไหม
ตอบ ตอบ
ตอบนะ
พอดีโสดอยู่
โสดทุกคนเลยเหรอ
โสดแต่มื้อนี้แม่นบ่
เอ้ย
โสด
เอ้ย
โสดมาทุก
โอ้ ขอบคุณครับ หนุ่มไทยนี่ชอบสเปคประมาณไหนครับ
แบบใดก็ได้ที่บ่หลายใจก็พอ
เอ้ย
ขอคนที่ฮักเรา
มีหลายคนแล้วที่ทักเราอ่ะ
ยังบ่มี
<laughs> เขาบอกว่าสาวลาวขี้ตัวนี่จริงหรือเปล่า
บ่แม่น
ไม่จริงไม่หลอกใช่ไหม
ลองมาคบเบิ่ง
เออ <laughs> ชอบสเปคหนุ่มไทยแบบไหนครับ
สูง
ประมาณเท่าไหร่ครับ
170
โอ้โหไปแล้วพี่ดำไม่ได้แล้ว <laughs> ชอบหนุ่มไทยไหมครับ
<laughs> ก็มักอยู่
อ๋อ ขอบใจครับผม นี่ครับเจอ FC อีก2คน ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อลีนา
ดีน่า
โดยลีนา
ชื่ออะไรครับ
ຊື່ນ້ຳຢົກ
น้ำหยก
โดย
ชื่อคล้ายๆกันเลย พี่ชื่อน้ำเน่า <laughs> อันนี้คือเป็นสาวเวียงจันทร์
โดยนครหลวงเลย
แท้ๆเลย ขอไอจีหน่อยนะครับ
โดย
ได้
โอ้ไปขอมาหลายคนแล้วได้ดิ
<laughs> อย่าไปคิดมาก
เออคิดว่า
<laughs> อย่าไปคิดมาก
คิดแล้วตอนนี้เคลียร์ได้
<laughs> เป็นลูกครึ่งไหมครับเนี่ย
ลูกครึ่งลาวจีน
ลาวจีน อ๋อ นี่ลาวจีนเหมือนกันไหมครับ
อันนี้ลาว ลาวฝรั่ง
ลาวฝรั่ง โอเค
แต่หลังแมว
<laughs>
แต่หลังแมว
โอ้ยแค่นี้ก็น่ารักแล้ว
เลย
อ๋อ โอเคครับผม อายุเท่าไหร่ครับ น้ำหยก
เดาเบิง
20ซาว
18
18อ๋อ ต่างกันไม่เยอะ
อันนี้เด้เดาเบิง
20เหมือนกัน
ไม่19
อ๋อ19
โดย
ใกล้เคียงพี่แสดงว่าพี่ตาไม่ผิดนะเนี่ย
อ๋อ
ชอบบ่าวไทยไหม
อ๋อก็
ที่สุดเลย
ก็มัก
จริงเหรอ
มักมักมัก
ถ้าทักมาจีบนี่คือชอบเลย
แต่ก็เบิ่งนิสัยใจคอก่อน
อ๋อ ชอบนิสัยแบบไหนครับ
อบอุ่นแน่มีมารยาทอีกสักอย่าง
อืม
แต่หน้าตาดีก็ผ่านแล้วนะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
เลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอไปลงช่องนะครับ
เลย